อันยังอันยังสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel นะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับ Genshin Impact นะคะ <laughs> ก็มันไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรอัพมาเลยอะทุกคนนะคะ ก็โอเคเนาะวันนี้ Genshin Impact นะคะ ก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ เห็นทุกคนก็ตื่นเต้นกันอยู่นะคะ <laughs> ก็คือเส้นทางแห่งสายลมนั่นเองค่ะ กิจกรรมซ่อนแอบนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยดีกว่านะคะ ว่ากิจกรรมนี้มันมีอะไรบ้างนะคะทุกคน ระยะเวลา 9 วันเนาะ ในขณะที่ผู้แบบอันนี้หลังๆแล้วเอาใหม่ เส้นทางแห่งสายลมนะคะ เกมสุดคลาสสิกที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ Mondstadt ได้เปิดขึ้นอีกครั้ง ฮะไหนละ ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งสองฝ่ายได้แก่ ฝ่ายผู้ต่อต้านของกลุ่มกบฏ แล้วก็ฝ่ายนักล่าของชนชั้นสูง เกมนี้มัน dark side อยู่นะกิจกรรมเนี้ย เอาดีๆ dark side อยู่นะคะทุกคน ทั้งสองฝ่ายจะเข้ามาประลองฝีมือกันในพื้นที่การไล่ล่า ภารกิจของนักล่าคือการไล่จับผู้ต่อต้านทั้งหมด ในขณะที่ผู้ต่อต้านก็จะต้องซ่อนตัวแล้วก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเพื่อหลบหนีนักล่านะคะ จนกว่าจะหมดเวลาสุดอันตรายนะคะ จบลงนั่นเอง เข้าร่วมเกมเพื่อรับคอยนะคะ เพื่อปลดล็อกของรางวัลมากมายเนาะ โอเค คำแนะนำกิจกรรมนะคะ จากเมืองมอนสแตกกำลังจะแนะนำเกมสุดคลาสสิกที่มีชื่อว่าเส้นทางสายลม ร่วมสนุกไปกับเกมนี้เพื่อรับ coin นะคะ แล้วก็ปลดล็อกรางวัลระดับต่างๆ นั่นเองค่ะ เงื่อนไขการเข้าร่วมนะคะ ก็จะเป็นแรงผจญภัยเลเวล 20 นั่นเองค่ะ กติกาเนาะ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมคุณจำเป็นจะต้องปลดล็อก Staff of the Seven ในพื้นที่ของ gameplay ที่เกี่ยวข้องเสียก่อน 2 วันแรกที่เริ่มกิจกรรมขีดจำกัดสูงสุดในการได้รับ coin ก็คือ 1,200 นะคะ วันที่ 2 ของการเริ่มกิจกรรมเป็นต้นไปจะปลดล็อกขีดจำกัดสูงสุดของการรับ coin วันละ 600 เหรียญนะคะ แล้วก็ไปจนถึงการปลดล็อกขีดจำกัดสูงสุดของการรับเหรียญนะคะ ทั้งหมด 4,800 เหรียญนั่นเองค่ะ ในวันที่ 7 นั่นเอง 3 หากคุณเข้าสู่เกมแบบสุ่มโดยใช้การจับคู่เกม จะสามารถรับคอยได้ แต่หากเข้าสู่เกมโดยการจัดทีมเองจะไม่สามารถรับคอยได้นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นเกมที่ต้องไปจอยกับเพื่อนนั่นหรอ เริ่มมาแล้วนะคะ ระบบ co-op ของเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันเนาะ ของรางวัลก็มีแค่นี้มั้ง ให้เพมอนเท่าไหร่นะ อยากรู้จัง ไหนคุณจะชวนฉันไปไหนคะ ไกลไหมอ่ะ โอเคมาถึงแล้วนะคะทุกคน อุ๊ยน่ารักจัง
와서 바람의 행방을 즐겨보세요.
โอ้ย ทำน่ารักเนาะ สวัสดีค่ะ อ้าวสวัสดีครับ คุณอยากลองเล่นเกมเส้นทางสายลมไหม มันคืออะไรเหรอคะ อ๋อถามได้ดีมาก เส้นทางแห่งสายลมเป็นเกมที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมอนสแต็ก อย่างที่คุณรู้มอนสแต็กในอดีตนั้นมีกลุ่มชนชั้นสูงอยู่ใช่ไหมล่ะ พวกเขาบังคับกดขี่ชาวมอนสแต็กอยู่ตลอด ทำให้ชาวเมืองหลายคนต้องทนทุกข์ เพื่อต่อต้านการกดขี่นี้จึงมีผู้กล้าในมอนสแต็กรวมกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อจัดตั้งองค์กรต่อต้านอย่างลับๆ กลุ่มผู้ต่อต้านนี้เคลื่อนไหวไปทั่วมอนสแต็กสร้างความเดือดร้อนให้กับ กลุ่มชนชั้นสูงไม่น้อยเลยล่ะ แต่ว่าพวกชนชั้นสูงได้ฝึกลูกสมุนขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพื่อปราบปรามกลุ่มผู้ต่อต้าน ดังนั้น เหล่าผู้ต่อต้านและ พรรคพวกของชนชั้นสูงจึงได้ต่อสู้กันไปทั่วเมืองครั้งแล้วครั้งเล่า เกมเส้นทางแห่งสายลมมันสร้างขึ้นมาจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในอดีตที่เคยเป็นที่นิยมมากเลยล่ะ นี่มันเกมดาร์กไซด์ชัดๆ ใช่แล้ว ตอนนี้คนหนุ่มสาวในเมืองไม่ค่อยจะสนใจเกมเส้นทางแห่งสายลมเท่าไหร่แล้ว แต่ฉันไม่อยากจะปล่อยให้เกมเส้นทางแห่งสายลมถูกลืมเลือนไป ฉันก็เลยปรับเปลี่ยนกฎเดิมๆเสียใหม่ เพื่อให้กฎของเกมนั้นเข้าใจง่ายและน่าสนใจมากกว่าเดิม นอกจากนี้ฉันยังตั้งใจเพิ่มแผนที่เกมใหม่ มาอีกหลายรายการ ฉันคิดว่าแบบนี้จะดึงดูดผู้เล่นได้มากขึ้น ในเกมเส้นทางแห่งสายลมนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะคะ ได้แก่ฝ่ายผู้ต่อต้านและก็นักล่า ผู้ต่อต้านจะต้องหลบหนีนักล่าจนกว่าจะหมดเวลา และภารกิจของนักล่าก็คือตามจับผู้ต่อต้านทั้งหมดในเวลาที่กำหนดนั่นเอง ผู้ต่อต้านสามารถใช้ วิน เขาเรียกว่าวอร์ดใช่ไหม อาร์คใช่ไหม เพื่อปลอมตัวเป็นวัตถุดิบที่กำหนด
와서 바 람의 행방을 즐겨보세요.
ภายในแผนที่วางเหยื่อล่อหรือเข้าสู่สถานะ ซ่อนตัวชั่วคราวและใน Secret Art ที่แตกต่างกันนักล่าจะสามารถ ตรวจสอบการจับการปลอมตัวของฝ่ายตรงข้ามได้ ระหว่างการเล่นเกม ฟาโวจะสุ่มตกลงมาในสนาม เก็บฟาโวขึ้นมาเพื่อชาร์จพลังให้กับ Secret ฟาโว ซึ่งเป็นเทคนิคอันทรงพลังที่จะสามารถตัดสินแพ้ชนะได้
와서 바 람의 행 방을 즐겨 보세요.
เมื่อเข้าร่วมเกมเส้นทางแห่งสายลมเพื่อรับเหรียญ เมื่อสะสมเหรียญจำนวนหนึ่งแล้วก็จะสามารถปลดล็อกของรางวัลต่างๆได้ หากคุณเล่นเกมโดยจัดทีมเองหรือเหรียญที่มีอยู่แล้วจำกัดนะคะ ที่เราได้แล้วครบตามจำนวนแล้ว คุณจะไม่สามารถรับเหรียญเพิ่มได้อีกนะคะ <coughs> พูดไม่พูดให้มากความลองมาเล่นด้วยตัวเองดีกว่า โอเค อ่ะเล่นเกมไปเลย เหมือนกิจกรรมอันนี้เหรอ วางอันนี้นะคะ ไปหน่อยสิ กด Y อ๋อเหรอ เออเลิศนะคะทุกคน co-op ว่ะมันจะไม่โดนแฮ็กเหรอ เราจะไม่โดนแฮ็ก ID ใช่ไหม เข้าสู่โลกนี้แล้วอ๋อฉันเป็นผู้ต่อต้านเหรอ เปลี่ยนได้ไหม อ๋อเปลี่ยนตัวละครนะอ่ะน้องดิโอน่านี่แหละทุกคนมันเป็นกิจกรรมของดิโอน่านะ อะไรครับเปลี่ยนความก่อน ได้ map นี่นะคะ map ของอันนี้เนาะบ้านน้องดิโอน่าสิ่งที่แฝงอยู่ในพื้นที่ไล่ล่าได้แก่ม้วนฟางและกล่องไม้เสียงแห่งสถานการณ์จลาจลของฝ่ายตรงข้ามหมู่บ้านในที่สงบภาพภูมิภาพที่ซ่อนอยู่และม้วนฟางและก้อนไม้ที่วางกระจัดกระจาย ล้วนช่วยให้ผู้ต่อต้านซ่อนตัวได้อัน และผ่านเวลาอันแสนอันตรายไปได้ แต่เส้นทางที่ อะไรนะทอดยาวทางเหนือไปทางแคบมากจึงจำเป็นไปอย่างมากที่จะพบกับนักล่าที่นั่นโปรดระวังเอาไว้ให้ดีอ๋อ เทคนิคนี้จะอยู่ในที่ skill ธาตุเทคนิคนี้จะอยู่ทางเมตตาเทคนิคนี้จะแทนที่การโจมตีปกติ อ่ะ โอเค เฮ้ยนักล่าทุกคนเราต้องซ่อนตัวนะคะ คลิก A มันทำอะไรได้วะ คลิก A ทำอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้หมดเขตแล้วนะคะ ตรงนี้แหละ กด E คลิกขวามันจะเร็วใช่ไหม ฉันว่าฉันอยู่ตรงนี้แหละ นะทุกคนเทคนิค เริ่มแล้วนะคะ สีถึงไหนละ แล้วจะไปรู้เพื่อนได้อุ้ยนี่ อะ โอ้ยเก็บไปแล้วทุกคนอินาโมนะไม่เห็นเหรอ มันอยู่แถวนี้อะเธอ อะไรวะ ทำไมมาอยู่แถวนี้ล่ะไปอยู่ตรงอื่นสิ ไปแล้วนะคะนาโมนามุดไปละ ดูในแมปได้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้น อุ้ยนางไม่เห็นจริงเหรอเมื่อกี้นางวิ่งมาเลยนะทุกคน ฉันขยับเข้ามาออกมาอีกหน่อยก่อน เห็นปะ เอ๊ะตรงนั้นก็เพื่อนเราหรือเปล่าวะกล่องนั้นอะฉันว่าใช่แน่นอนเลยทุกคน3 นาทีนะคะ มาแล้วเธอนาโมนามาแล้วมาอีกรอบแล้วเนี่ย อ้ายช่วยด้วย ไปนะ โอ้โดนจับแล้วนะคะ คุณถูกจับแล้วหลังจากการยืนยันจะเข้าสู่สถานะ อะไรสักอย่างนี้แหละ OB Server หรือเปล่า ซึ่งคุณจะสามารถเคลื่อนไหวได้ในฐานะผู้สังเกตการณ์ได้อย่างอิสระ และผู้เล่นอื่นจะไม่สามารถมองเห็นคุณได้ และคุณจะไม่สามารถแทรกแซงกระบวนการของเกมได้ หากเป็นผู้ต่อต้านชนะ คุณจะสามารถรับรางวัลที่เกี่ยวข้อง อ่ะ โอเค มา เราไปดูดีกว่าเนาะ เพื่อนอยู่ไหนวะ เนี่ยฉันว่ากล่องในเพื่อนเรานะ แน่นอนเลย อ๋อไม่ใช่ อันนี้กล่องที่เขามาวางไว้เฉยๆนะคะ ฟอร์เวอร์ที่บางส่วนจากเรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนละ นักล่าได้ใช้อันเตอร์เวทผู้ต่อต้านจะถูกทำเครื่องหมายในระยะ อ๋อรอหนอนไปไหนแล้วทุกคน เฮ้ยสนุกดีว่ะเล่นกับเพื่อนน่าจะมันนะคะทุกคน โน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 เห็นนะอีนาโมนามันอยู่ไหนวะ ฉันหานาโมนาไม่เจอนี่ไงอ้ายแบตหมด ไปแล้วทุกคน ขอโทษค่ะ อ่ะไปมีทุกอย่างจริงๆช่องนี้ เห็นละ ตายสองแล้วเราเลยหนึ่งอุเต่าสู้ๆนางนี้มันหาเก่งจังวะ จะตามติดชีวิตโมนานะคะ ไปไหนละมันโมนาวิ่งเร็วจังวะ ทุกคนโมนาหายอ่ะ ปีนต้นไม้เหรอ เวลาใกล้หมดแล้วความเร็วในการเคลื่อนที่ของนักล่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นนะ ไปไหนแล้วโมนา เฮ้ยมีกองฟงกองฟางด้วยเอ้ยเดี๋ยวฉันมาปลอมตัวเป็นกองฟางดีกว่า I got this ปล่อยฉัน จัดการเถอะดีกว่า เห็นละอีนางเต่า Fighting สู้ๆ สู้ๆเย้เราชนะนะคะ โอ้ทีมเราชนะประกายแสงสุดท้ายเป็นผู้ต่อต้านเพียงหนึ่งเดียวที่หลบหนีได้ ความเมตตาของนักล่าอะไรวะ โหรอบหนึ่งได้นี้เลยเหรอ270นะคะ อีกสักครู่จะกลับไปยังตำแหน่งเริ่มเกมเนาะ เรายังไม่ทันได้อ่าน skill เลยอะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ โอเคมันก็ปั่นดีเนาะเกมนี้ นะ <laughs> อยากเข้าไปอธิบายอันเนี้ย skill นะ ไม่เป็นไร ก่อนนะ อ๋อ นี่ไง ถ้าได้เหรียญมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เช็คของรางวัล สะสมเหรียญเพื่อปลดล็อก โอ้ หนึ่ง เหมือนจะเยอะเนาะแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 13 14
몸이 더 유연해졌어.
3คูณ14 300 420 Primogem นะคะ ว้าว ได้การ์ดด้วยนะ อุ้ยการ์ดน่ารัก รางวัลของการตามล่า หลังจากใช้อันนี้ปลดล็อกเอาเงินนะคะ 50,000 นึกว่าจะ 500,000 500,000 นี่ก็คือแบบเกินไปนะคะ นี่ไง skill มาแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาอ่านกัน ในส่วนนะคะ skill ของนักล่านะคะ
도마 뱀 꼬리, 후추, 별소라.
อันนี้ปกติก่อนเนาะอันนี้อะไรอะ
또 뭘 넣어야 머리가 깨질 정도로 맛없는 술이 될까?
ในส่วนของการคลิกโจมตีปกติเนาะ แทนที่การโจมตีปกติ แสดงทิศทางของผู้ต่อต้านทั้งหมดในเวลาสั้นๆนะคะ อ๋อ เปิด map เนาะ โอเค ประมาณนั้น อ๋อ มันเลือกได้เหรอ อ๋อ มันเลือกได้นะคะ ทุกคนว่าเราจะเอา skill อะไรไป ส่วนอันที่2ก็จะเป็นแทนที่ skill ธาตุเนาะ กำจัดการปลอมตัวของผู้ต่อต้านที่อยู่ใกล้ๆ และจับพวกเขา อ๋อ อันนี้เป็น skill จับนะคะ ทุกคน skill E อ่ะ แล้วก็ ulti นะคะ ไม่ตาย มีให้เลือก3ชิ้นเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า perk ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบเกม Survival อ่ะ อะไรเนี่ย สุ่มกำจัดการปลอมตัวของผู้ต่อต้าน1คนและกักขังเป้าหมายไว้ในระยะเวลา1โดยในระยะเวลาคงอยู่ของเอฟเฟกต์นี้เป้าหมายจะไม่สามารถออกจากพื้นที่กักขังได้ และเมื่อใช้แล้วผู้ต่อต้านจะได้รับการเตือนถึงการกระทำนี้ ออกการกระทำนั้น การกระทำนี้ก็ถูกแล้วนี่ perk ที่2นะคะ การกำจัดการปลอมตัวของผู้ต่อต้านทั้งหมด
너 기다린 거 아니 야. 난 그냥 쉬 고 있었어.
และทำเครื่องหมาย ตำแหน่งที่มีอยู่ของผู้ต่อต้านที่อยู่ใน minimap ช่วงเวลาสั้นๆ โดยเสาเรืองแสงจะแสดงตำแหน่งของผู้ต่อต้านในฉากที่อยู่ใกล้ๆทั้งหมด โดยในระยะเวลาคงอยู่ของเอฟเฟกต์นี้ผู้ต่อต้านจะไม่สามารถทำการปลอมตัวได้อีกเมื่อใช้แล้วผู้ต่อต้านจะได้รับการแจ้งเตือนการกระทำนี้ สุ่มกำจัดการปลอมตัวของผู้ต่อต้าน1คน และทำเครื่องหมาย ตำแหน่งของพวกเขาบน minimap เป็นเวลานานนอกจากนี้ หากเป้าหมายอยู่ใกล้ๆ ตำแหน่งของพวกเขาจะ ถูกทำเครื่องหมายด้วยเสาเรืองแสง
도마뱀 꼬 리, 별소라?
โดย ในระยะเวลาคงอยู่ของเอฟเฟกต์นี้เป้าหมายจะไม่สามารถทำการปลอมตัวได้อีกเมื่อใช้แล้วผู้ต่อต้านจะได้รับการแจ้งเตือนถึงการกระทำนี้
또 뭘 넣어 야 머리가 깨질 정도로 맛없 는 술이 될까?
อ๋อ อ๋อเหรอ โอเคนะคะทุกคน เรามาดูในส่วนของผู้ต่อต้านดีกว่าเนาะ ที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะคะ ในส่วนของการคลิกปกติเนาะ ก็มีอยู่2 perk นะคะ 2 อันเนาะ ก็จะเป็น วางเหยื่อไว้ ด้านหน้าในตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อ ทำให้นักล่าสับสน หากนักล่าทำการจับเหยื่อและการมองเห็นของพวกเขาจะถูกปิดกั้นเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ หากคุณอยู่ในสถานะปลอมตัวเหยื่อจะ ปลอม ตัวเป็นรูปร่างที่เหมือนกับคุณนะคะ อ๋อ Copy นะคะ ก็คือสร้างเงานั่นเองค่ะ แล้วก็ อันที่2นะคะ เข้าสู่สถานะซ่อนตัวชั่วคราว
또 기 다린 거 아니 야.
โดยระยะเวลาคงอยู่ของเอฟเฟกต์
난 그냥 쉬고 있었 어.
นักล่าจะมองไม่เห็นคุณนะคะ เมื่อเข้าสู่สถานะซ่อนตัวแล้วจะลบการปลอมตัวในปัจจุบันของคุณไป ซึ่งเทคนิคนี้ เทคนิคของนักล่าอย่าง Capture ปะ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่นะคะ จะยังคงส่งผลกับผู้ต่อต้านที่อยู่สภาวะซ่อนตัว ไหนวะ อ๋อ อันนี้นะคะ skill E skill 1นะคะ skill E นะคะ กดสุ่มปลอมตัวเป็นวัตถุดิบที่กำหนดในพื้นที่ปัจจุบันกดค้างเพื่อกำจัดการปลอมตัว แล้วก็เมื่อทำการล่อนเวหาหรือว่ายน้ำสถานะปลอมตัวก็จะหายไปนั่นเองค่ะ อันที่3นะคะ อันติเนาะ ในช่วงเวลา 30 วิต่อจากนี้ความเร็วในการที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ เฮ้ยทำไม perk ผู้ต่อต้านน้อยจังอะ perk แบบนักล่าเยอะมากนะคะทุกคน โอเคเนาะ น่าจะ รายละเอียดต่างๆก็ประมาณนี้นะคะ ของรางวัลก็ได้ตามปลดล็อกเลยนะคะทุกคน
도 마뱀 꼬리, 후추, 별 소라.
โอเค สรุปแล้วก็
또 뭘 넣어야
น่าสนุกดีนะคะทุกคน
머 리가 깨질 정도로 맛없 을
เหมือนว่าเล่นกับเพื่อนก็จะไม่ได้แล้ว เราต้องไปสุ่มห้องหาคนอื่นเอาเองนะคะ เป็นเกมที่มีความ dark side เบาๆนะทุกคน ว่าไหม นัดว่ามัน dark side อยู่นะ โอเคนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjummasCH ด้วยนะคะ โอเคเนาะ ก็ช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเนาะ ก็อาจจะไม่เห็นคลิปบ่อยนะคะ แต่จะเห็นไลฟ์สดบ่อยนะคะ <laughs> ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง